พี่ศรีสุวรรณนี่จ่อฟ้องเลย ฟ้องกรมประมงนะฮะเป็นเรื่องของปลาหมอคางดำซึ่งพูดกันมาเป็น 2-3 อาทิตย์แล้วก็ยังเป็น Talk of the Town นะครับต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะวุ่นวายหนักกว่าเดิมนะครับเพราะนักร้องมืออาชีพอย่างพี่ศรีสุวรรณเนี่ยออกโรงยื่นศาลปกครอง
ค่ะ
เอาผิดกรมประมงที่ปล่อยให้นายทุนทำปลาหมอคางดำแพร่ระบาดนะฮะวันนี้พี่ศรีสุวรรณก็หายไปนานนะ
นานเนี่ยกลับมาครั้งนี้ได้คะแนนเสียงเยอะเลย
นานมากเลย กลับมาคราวนี้ก็ปราบปลาหมอคางดำเลยนะครับได้เดินไปที่ศาลปกครองกลางนะครับได้ยื่นหนังสือร้องเรียนกรมประมงนะต่อกรมประมงว่าพี่ศรีบอกว่าตนมายื่นฟ้องอธิบดีกรมประมงนะเพราะคณะกรรมการด้านความหลากหลายและความปลอดภัยทางชีวภาพของกรมประมงนะฮะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับฐานใช้ดุลพินิจโดยมิชอบ
ค่ะ
และละเลยต่อหน้าที่นะครับปล่อยให้นายทุนใหญ่ นะนายทุนใหญ่นี่ก็น่าจะรู้นะ นำปลาหมอคางดำเนี่ยซึ่งเป็น alien species เข้ามาในประเทศนะฮะประเทศของเราจนเกิดการแพร่กระจายและไม่ยอมเอาผิดผู้นำเข้า
ค่ะ ค่ะ
นะแถมยังใช้งบประมาณภาษีประชาชนในการแก้ปัญหานะครับอธิบดีกรมประมงเป็นประธานอนุญาตให้บริษัททุนใหญ่นำเข้าปลาหมอคางดำนะครับจากประเทศกาน่านะครับในปีพุทธศักราช 2553 นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับแต่กลับแพร่ระบาดทำลายสัตว์น้ำท้องถิ่นในพื้นที่ทั้งทะเลน้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มและบ่อกุ้ง บ่อปลาของชาวประมงพื้นบ้านนะฮะ
ค่ะ
สร้างความเสียหายถึงระดับหมื่นล้านบาท
เมื่อกี้บีบออกมานี่คือปลาที่กินเข้าไปหรืออันนี้ลูกมัน
ไม่ลูกมัน
เหรอ
แล้วคิดดูว่าถ้ามันคายออกมานี้แบบว่า
โอ้โห
จะแพร่กระจายไปเท่าไหร่และที่สำคัญเธอรู้ไหมว่าไส้ของปลาหมอคางดำเนี่ยเอาปลาหมอคางดำมาเรียงกัน8ตัวไส้มันยังยาวกว่า
ไส้มันยาวมาก
8 ตัว
เห็นเขาบอกตัวผู้มันจะอมลูกไว้ใช่ไหม่แล้วให้ตัวเมียไปหากิน
ใช
โอ้โห
ใช่ก็นั่นแหละก็คือก็ เสียหายถึงหมื่นล้านบาทนะครับกรมประมงทราบถึงปัญหานี้มาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่กลับเพิกเฉยในการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและรวดเร็วโดยไม่รีบดำเนินการนะฮะเอาผิดนายทุนใหญ่นะฮะที่นำเข้าปลาดังกล่าวแต่อย่างใดคือมีใครที่เอาเข้ามาเขาก็ไม่ไปเอาผิดคือปล่อยปละละเลยจนมาถึงปัจจุบันนะฮะที่ผ่านมานะครับเคยมีชาวบ้านร้องเรียนแล้วครับตั้งแต่ปี
ค่ะ
60 แต่กรมประมงก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร
ค่ะ
นะฮะ
งานนี้นะก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคุณศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยเขาก็เริ่มออกร้องแล้วหลายคนก็บอกเขาเป็นนักร้องเขาบอกโอ้โหครั้งนี้ต้องชื่นชมพี่ศรีเลยนะเพราะว่าร้องถูกไมค์สักทีเขาว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าการร้องครั้งนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะเป็นตัวแทนนะคะของการร้องเรียนอยู่บ่อยๆแต่ครั้งนี้มันปังนะคะซึ่งก่อนหน้านี้สภาทนายความก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านที่เดือดร้อนเพราะปลาหมอคางดำเนี่ยหลากหลายกรณีมากเช่นเดียวกันโดยวันพรุ่งนี้นะคะวันที่31กรกฎาคมค่ะทางสภาทนายความนะคะจะออกแถลงความคืบหน้า
ครับ
ว่าจะดำเนินการเอาฟ้องเอาผิด
ฟ้องเอาผิด
ใช่ฟ้องเอาผิดงานส่วนไหนได้บ้างนะคะรวมถึงแถลงเรื่องรายละเอียดนะคะค่าเสียหายต่างๆด้วยว่ามันจะสักเท่าไหร่ก็ต้องรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง